ตอนที่เจ็ด ว้าว เสียงอุทานตื่นเต้นทำให้ภูผาหันไปมองคนข้างตัวยิ้มยิ้มก่อนจะนำรถเข้าไปจอดยังที่ทางโรงแรมจัดเอาไว้ เราจะพักที่นี่กันใช่ไหมคะ เขาพยักหน้า รอยยิ้มบางๆยังติดอยู่ที่ริมฝีปาก เป็นเซอร์ไพรส์ที่ประทับใจมากๆ ก่อนจะมาที่นี่ เขาพาเธอแวะห้างสรรพสินค้ากลางเมืองเพื่อซื้อเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นโดยที่ยังไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับที่พักแม้ว่าเธอจะถามตั้งแต่พากันออกมาจากโรงแรมบันบุรีหลังมีคำถามและเสียงแซวจากบรรดาเพื่อนสนิทตอนร่วมโต๊ะอาหารเช้าด้วยกันซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดเมื่อเขาและเธอถูกแซวว่าชิงมาฮันนีมูนแซงหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว ขอบคุณนะคะ ภูผายิ้มกว้างกว่าเดิมเมื่ออีกฝ่ายยื่นหน้ามาจุ๊บแก้มหลังจากปลดเข็มขัดนิรภัยก่อนจะชิงลงจากรถไปก่อนเขาด้วยสีหน้าแช่มชื่นเราจะค้างที่นี่กันสองคืนมะรืนค่อยกลับกันแต่เช้า ภูผาบอกหลังจากตามลงมาจากรถและเดินไปหยิบกระเป๋าที่ท้ายรถมาหยุดยืนข้างอีกฝ่าย นานๆจะได้มาเที่ยวกันเขาก็อยากให้เวลากับเธอเท่าที่จะให้ได้ ไปส่งฟ้าให้ทันเรียนก็พอ ทันอยู่แล้วไปเข้าไปข้างในกันเขาชวนพลางยื่นมือข้างที่ว่างไปหา และอาภาสิริก็สอดนิ้วประสานกับนิ้วทั้งห้าของเขาทันที ก่อนจะเดินเคียงข้างกันเข้าไปติดต่อห้องพักด้านใน เสร็จหรือยังคะ เห็นพนักงานต้อนรับสาวสวยทอดสายตามองเขาด้วยความสนใจและทิ้งสายตาเชิญชวนอย่างเปิดเผย ทั้งที่เห็นอยู่ตามตาว่าเธอมากับเขาอาภาสิริก็ลุกจากเก้าอี้ไปหาทันทีหลังจากรอเขาเข้าไปติดต่อห้องพักที่จองไว้ราวสามนาที เสร็จแล้ว ภูผาหันมาตอบคำถามก่อนจะหลุบตาลงมองมือเรียวที่กอดอยู่บนแขนเขาแล้วก็ยิ้มอ่อนๆ นี่คีย์การ์ดค่ะ ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขกับวันพักผ่อนนะคะ ต้องการบริการอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะเรามีความสุขแน่นอนถ้าไม่มีคนมารบกวน ส่วนบริการเพิ่มคงไม่ต้องการเพราะเรามาฮันนีมูน อาภาสิริตอบแทนชายหนุ่มเหน็บอีกฝ่ายเป็นการดักทางเพราะเห็นเจตนาชัดเจนแล้วว่าคนพูดต้องการสื่อถึงสิ่งใด ขอตัวก่อนนะครับ เห็นคนข้างตัวเริ่มไม่สบอารมณ์ภูผาก็ขอตัวและพาอีกฝ่ายเดินออกมาจากเคาน์เตอร์ทันที กับผู้หญิงบางคนลุงไม่ต้องเป็นสุภาพบุรุษมากก็ได้ ภูผามองคนบ่นกระปอดกระแปดให้ได้ยินแล้วก็ยิ้มขำๆหรือจะเถียงว่าเขาไม่ได้คิดจะงาพี่ดิน พี่พามาพักผ่อนนะ ทำไมอารมณ์เสียซะล่ะ เขาก็เห็นเหมือนที่เธอเห็นนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจและไม่คิดจะสนองตอบไมตรีที่อีกฝ่ายแสดงออกให้เห็นต่อให้วันนี้เขามาที่นี่คนเดียวก็ตาม ฟ้าก็ไม่อยากอารมณ์เสียหรอกแต่ผู้หญิงบางคนก็ด้านเกิน เห็นตามตาว่าฟ้ามากับพี่ดินยังจะหน้าด้านให้ท่าทิ้งสายตาเชิญชวนไม่เกรงใจกันเลย เริ่มจะพูดไม่เพราะแล้ว เขาเตือนด้วยน้ำเสียงไม่จริงจังนักเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายตีความผิดและผ่านเข้าใจผิดคิดว่าเขาเข้าข้างฝ่ายโน้น แต่เหมือนว่าวันพักผ่อนของเขาจะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดเอาไว้เมื่อมีเสียงร้องทักดังขึ้นข้างหลังก่อนที่เขากับเธอจะเดินไปถึงลิฟต์นั่นดินหรือเปล่า ภูผากับอาภาสิริหันไปยังทิศทางของเสียงพร้อมกัน ยังไม่ทันได้พูดอะไรคนเข้ามาทักก็ตอกย้ำความมั่นใจของตัวเองพร้อมสีหน้าท่าทางดีใจเปิดเผย ดินจริงๆด้วยจำเคสได้ไหม จำได้ครับ ภูผายิ้มให้สาวรุ่นพี่ที่เคยรู้จักกันที่ต่างประเทศตามมารยาทในขณะที่คนข้างตัวคิดไปอีกทางหลังจากพนักงานต้อนรับสาวสวยจุดไฟขึ้นในใจก่อนหน้านี้ ค่อยโล่งใจหน่อย นึกว่าจะลืมกันซะแล้ว แล้วนี่มาทำอะไรที่นี่เดี๋ยวก่อนนะคิดถึงกันบ้างไหมเนี่ยหายหน้าหายตาไปเลยทำไมกลับมาแล้วไม่ติดต่อกันบ้างล่ะ งานยุ่งพอสมควรนะครับตั้งแต่กลับมาก็ไม่ได้ติดต่อใครเลย ถ้าจะว่ากันตรงๆเขาก็ไม่ได้สนิทกับคัทลียามากมายเพราะรู้จักอีกฝ่ายผ่านเพื่อนชาวต่างชาติอีกทีหนึ่งและไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวตั้งแต่อยู่เมืองไทย แล้วตอนนี้ทำงานที่ไหน ทำอยู่ที่บ้านครับ ที่ว่าทำไร่องุ่นใช่ไหมจำได้ว่าดินเคยเล่าให้ฟัง ใช่ครับงั้นก็ดีเลยเดี๋ยวถ้าว่างเคสขอไปเที่ยวที่บ้านบ้างนะ ยินดีครับมารยาททำให้ภูผาตอบรับอีกฝ่ายไปแบบไม่คิดอะไรมาก และไม่คิดว่าฝ่ายนั้นจะไปจริงๆด้วยเพราะไม่ได้สนิทกันมากมาย สัญญาแล้วนะ แล้วนี่พาน้องสาวมาเที่ยวเหรอ หน้าตาเราเหมือนพี่น้องกันเหรอคะ อาภาสิริเอ่ยขึ้นอย่างหมดความอดทนหลังจากปล่อยให้อีกฝ่ายจ้อและทนเป็นอากาศธาตุอยู่พักใหญ่ แล้วถ้ารู้จักกันมาก่อนก็น่าจะทราบว่าพี่ดินเป็นลูกคนเดียว ฟ้า ภูผาเรียกปรามคนรักเมื่อทราบว่าอีกฝ่ายกำลังไม่พอใจในขณะที่คัทลียามองสาวข้างกายหนุ่มรุ่นน้องด้วยสายตาพิจารณากว่าเดิมก่อนจะตัดสินใจอย่างเชิงเพื่อดูท่าทีของอีกฝ่าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเพื่อนพี่น้องหรือว่าญาติ สายตาของอีกฝ่ายที่ใช้มองเธอกับประโยคนั้นเองที่ทำให้เธอฟิวขาด ความจริงเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนสิ่งที่คุณพูดถ้ามันออกมาด้วยใจบริสุทธิ์มันก็พอเข้าใจได้แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่จะเข้าข้างตัวเองหรือแกล้งปิดหูปิดตาไม่อยากรู้ความจริงฟ้าก็ขอบอกให้ทราบเอาไว้ตรงนี้เลยว่าฟ้าเป็นภรรยาพี่ดินไม่ใช่เพื่อนพี่น้องหรือว่าญาติอย่างที่คุณเข้าใจ พูดจบอาภาสิริก็หมุนตัวออกจากอ้อมแขนเขาเดินตรงไปที่ลิฟต์ซึ่งเปิดออกมาได้จังหวะพอดีแล้วก็กดเรียกชั้นห้องที่เข้าพักโดยไม่รอคนมาด้วยกันและไม่สนใจด้วยว่าเขาจะตามมาหรือไม่ ขอโทษแทนฟ้าด้วยนะครับภูผาเอ่ยกับอีกฝ่าย ไม่เป็นไรเคสเข้าใจผู้หญิงจะมีเซนส์แรงในเรื่องนี้เป็นธรรมดาที่เขาจะห่วงของเขา เออ พออีกฝ่ายพูดตรงๆภูผาก็เป็นฝ่ายพูดอะไรไม่ออกเสียเอง เคสยังไม่เปลี่ยนใจหรอกนะ คัทลียาลองแย่อย่างท่าที แต่ไม่ทำให้ดินลำบากใจหรอกแค่ได้เจอนี้ก็ดีใจมากแล้ว นี่นามบัตรเคสเคสเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ก่อนกลับหวังว่าจะได้กินข้าวด้วยกันสักมื้อนะ แล้วเคสจะรอนะตอนนี้ขอตัวไปทำงานก่อน พออีกฝ่ายเดินจากไปภูผาก็ได้แต่ถอนหายใจเบาๆ ไม่คิดเลยว่าการตั้งใจมาพักผ่อนที่นี่จะทำให้ได้เจอกับอีกฝ่ายและจะทำให้คนมาด้วยกันอารมณ์บูดตั้งแต่วันแรกที่มาถึง ป่านนี้จะงอนเขาถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ชายหนุ่มคิดขณะที่ขาออกก้าวตรงไปยังลิฟต์และกดเรียกชั้นที่ต้องการทันทีเพราะหัวใจโบยบินไปหาคนแสนงอนก่อนหน้าแล้ว พอไปถึงห้องพักภูผาก็ถอนหายใจออกมาอีกครั้งเมื่อคนรออยู่หน้าห้องเชิดหน้าใส่เขาได้ชิงเดินเข้าห้องไปก่อนทันทีที่ประตูเปิดโดยไม่สนใจมองหน้าเขาแม้แต่น้อย วันนี้ฟ้าทำตัวไม่น่ารักเลยนะ จริงๆเขาก็เข้าใจเธอแต่เขาก็อยากให้เธอรู้จักควบคุมอารมณ์ให้มากกว่านี้ พี่รู้จักกับเขาที่ต่างประเทศตอนไปเรียนที่โน่น เขาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่อีกทีไม่ได้สนิทสนมอะไรหรอกถ้าไม่เจอวันนี้พี่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่ แต่เขาไม่ได้คิดเหมือนพี่ดินนี่อาภาสิริหันไปหาเขาในที่สุด ฟ้าไม่ได้โง่นะคะเขาแสดงชัดขนาดนั้นว่าชอบพี่ดินแล้วจะให้ฟ้าทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟ้าทำไม่ได้หรอก ใจจริงเธออยากเปลี่ยนโรงแรมด้วยซ้ำแต่สติที่เหลืออยู่น้อยนิดในยามหึงหวงเขาหูตาลายก็เตือนว่าถ้าเธอทำแบบนั้นมันก็ดูจะงี่เง่าไปหน่อยสู้อยู่เผชิญหน้ากันไปเลย จะได้รู้ว่าฝ่ายนั้นจะมาไม้ไหนและคิดจะแย่งเขาไปจากเธอจริงๆหรือเปล่าเพื่อจะได้หาทางรับมือถูก ถ้าการที่ฟ้าห่วงพี่ดินแล้วมันดูไม่น่ารักในสายตาของพี่ดินก็แล้วแต่พี่ดินจะว่าเลยแต่จะให้ฟ้าแกล้งโง่ทำเป็นแอปใส่ไร้เดียงสาทั้งที่เห็นตามตาว่าผู้หญิงอีกคนกำลังจ้องจะงาบสามีตัวเองฟ้าไม่ทำแน่นอน ทั้งที่อยากจะโกรธเด็กดื้อที่เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่แต่มุมปากทั้งสองกลับยกยิ้มโดยไม่รู้ตัว ภูผาเดินเข้าไปหาคนนั่งอยู่บนโซฟามองตากันอยู่อึดใจคนแสนงอนก็เมินหน้าหนีเขาจึงอาศัยจังหวะนั้นถมตัวล้มทับด้วยความตั้งใจ โอ๊ยเป็นบ้าอะไรเนี่ยมาทับฟ้าภูผาหัวเราะเบาๆ ไม่ได้ปัดป้องมือน้อยที่กำลังผลักและดันตัวเขาออกจากตัวเลยแม้แต่น้อยฟ้าหนักนะ ยิ่งอีกฝ่ายพยายามผลักดันคนตั้งใจล้มทับก็ยิ่งกอดแน่น พี่ดินกอดแน่นๆความโกรธจะได้มาอยู่ที่พี่แทน จะได้โกรธฟ้ามากขึ้นใช่ไหม เปล่าเจ้าไปโยนทิ้งสระ พอได้ยินคำว่าสระสายตาก็ผ่านทะลุกระจกไปยังสระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่นอกห้องพักโดยไม่รู้ตัว ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีเรื่องมากวนอารมณ์ห้องพักที่เขาเลือกนั้นสวยและน่าพักมากทีเดียว อารมณ์ดีแล้วลงสากัน ไม่อยากลงก็ลงคนเดียวเลย ชายหนุ่มยิ้มรับน้ำเสียงกระแทกกระทันขณะเดียวกันก็บอกให้ตัวเองทำความเข้าใจอารมณ์ของคนตัวเล็กไปด้วยแล้วก็ลงไปจากตัวฟ้าได้แล้วหนักจะแย่อยู่แล้ว งั้นเอาใหม่เขาไม่สนใจเสียงโวยของเธอพูดจบก็พลิกตัวอย่างรวดเร็วจนได้อีกฝ่ายขึ้นมานอนอยู่บนตัวโดยไม่สนใจว่าคนกำลังงอนจะสมัครใจด้วยหรือไม่ หายโกรธนะ เขาง้อต่อแม้จะไม่ได้ทำอะไรผิด นานๆได้มาเที่ยวด้วยกันอย่าให้เรื่องไม่เป็นเรื่องมาทำลายบรรยากาศเลยนะ พี่ดินว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องหรอนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ พออีกฝ่ายเริ่มเสียงแปรนภูผาก็รู้แล้วว่าตัวเองใช้คำพูดผิด ชายหนุ่มลอบถอนหายใจออกมาเบาๆพยายามที่จะไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรให้อีกฝ่ายไม่พอใจหรือเข้าใจผิดไปมากกว่าเดิม แต่ก็เหมือนว่าเขาจะระวังไม่พอแล้วถ้าเห็นว่าฟ้างี่เง่าฟ้ามันน่าเบื่อก็ปล่อยฟ้าไม่ต้องมากอดไม่ต้องมาใกล้จะไปไหนก็ไปเลยอยากไปหายายป้านั่นก็ไปเลย พออีกฝ่ายปล่อยให้อารมณ์นำหน้าเหตุผลภูผาก็พยายามระงับอารมณ์ของตัวเองเพื่อรับมือกับอารมณ์ของอีกฝ่าย ถ้าพี่พูดผิดพี่ก็ขอโทษอย่าโกรธเลยนะ รักมากขนาดนี้พี่จะไปหาคนอื่นได้ยังไง อาภาสิริประสานสายตากับดวงตาคม เหมือนต้องการค้นหาความจริงในดวงตาคู่นั้น ตาพี่บอกอะไรบ้าง คนถามเริ่มยิ้มได้อีกครั้งหลังจากปล่อยให้อีกฝ่ายจ้องตาอยู่นานกว่านาทีแบบไม่ยอมหลบสายตา ไม่รู้ ได้คำตอบเป็นน้ำเสียงห้วนจัดกลับมาบอกว่าเจ้าตัวยังโกรธอยู่ภูผาก็เอายิ้มเข้าสู้ บอกว่า รักฟ้าใสคนนี้ไง พอเขาไม่เต้นไปตามอารมณ์ของเธอคนกำลังงอนก็เผลอตวัดค้อนออกไปโดยไม่รู้ตัว เห็นดังนั้นภูผาก็หัวเราะได้อีกครั้ง ไม่ต้องมาหัวเราะเยาะ เสียงตวาดไม่หนักแน่นไม่ได้ทำให้ชายหนุ่มหุบยิ้มแต่อย่างใด ตรงกันข้ามริมฝีปากกลับแยกกว้างจนสุดปาก ภูผากอดร่างนุ่มนิ่มกลมกลึงบนตัวเอาไว้แน่นพลางจูบเบาๆข้างขมับ นานๆจะทำให้ฟ้าโกรธสักครั้ง พี่ไปไม่เป็นเลยนะ อาภาสิริตวัดค้อนคนพูดอีกครั้งก่อนกำปั้นน้อยจะทุบไม่แรงนะบนหน้าอกของเขาเมื่อเสียงหัวเราะต่ำทุ้มออกมาจากลำคอคนใต้ร่าง เลยต้องกอดเอาไว้แน่นๆแบบนี้แหละ วิธีของคนเจ้าเล่ห์น่ะสิ ภูผายิ้มรับคำตอบโต้และไม่ได้โต้แย้งอะไร จนกระทั่งผ่านไปกว่านาที ก็เป็นอาภาสิริเองที่เป็นฝ่ายทนนอนนิ่งๆต่อไปไม่ได้ ปล่อยได้ละค่ะ จะไปไหน จะลุก ไม่ให้ลุกนอนด้วยกันนี่แหละหลับสักตื่นเดี๋ยวตื่นแล้วพี่พาไปหาอะไรกิน แต่ฟ้าไม่ง่วง ไม่ง่วงก็นอนเป็นเพื่อนพี่ ไม่ฟ้าจะไปว่ายน้ำ อารมณ์โกรธงอนที่ยังตกค้างทำให้อาภาสิริพยศกับเขาอย่างดื้อรั้น โอเค ภูผายอมตามใจเพราะไม่อยากให้มีปากเสียงทะเลาะกัน ฟ้าจะไปว่ายที่สระรวม ภูผามองหน้าเด็กดื้อประสานสายตากับแววตาดื้อรั้นอยู่อึดใจแล้วก็ยิ้มบางๆ โอเคพี่ไปด้วย เขาไม่ค้านอีกตามเคยแม้ว่าอีกฝ่ายอยากลงสระผิดเวลาไปหน่อยเพราะอีกไม่ถึงชั่วโมงก็จะเที่ยงแล้ว แต่ห้ามบ่นว่าพี่พาไปตัวดำนะ เขาหยอกพลางยันตัวลุกขึ้นนั่งขณะที่แขนทั้งสองยังตะกองกอดคนบนตัวเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ฟ้าซื้อครีมกันแดดมาหรอกตอนแวะห้างกับเขานั่นแหละ เสื้อผ้าชุดว่ายน้ำทั้งของเขาและของเธอก็ซื้อกันตอนนั้นเพราะไม่มีอะไรกันมาเลยนอกจากเสื้อผ้าเก่าใช้แล้วที่ยังไม่ได้ซักซึ่งขนมาจากบ้านตั้งแต่ก่อนถึงวันแต่งงานของเพื่อน แล้วที่เธอลงทุนไปว่ายน้ำตากแดดที่สระรวมและเหมือนสระว่ายน้ำส่วนตัวในห้องพักก็เพราะอยากให้สาวๆที่มองเขาตาเป็นมันได้เห็นว่าเขาเป็นของเธอคนเดียวอย่าได้คิดจะเอาตัวมาแทรกตรงกลางหรือว่ามาแย่งเขาไปเด็ดขาด งั้นก็ไปเปลี่ยนชุดกัน จะลงทั้งชุดนี้ เจออีกฝ่ายรวนกลับภูผาก็อารมณ์ดีขึ้นทันตา ส่วนที่เธอพูดก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาสักนิดจะไปไหนคะ อาภาสิริทำเสียงโวยเล็กๆเมื่อเขายันตัวลุกทั้งที่มีเธออยู่ในอ้อมแขน เปลี่ยนชุดให้เด็กดื้อ จะบ้าเหรอเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนเองพอเขาทำท่าจะเอาจริงก็เปลี่ยนใจง่ายๆพี่เปลี่ยนให้ดีแล้วจะได้ไม่เสียเวลาภูผายังแกล้งก่อนจะเดินไปหยิบกระเป๋าแล้วเดินตรงไปยังห้องนอนโดยไม่สนใจเสียงคัดค้านของคนในอ้อมแขน ชายหนุ่มหัวเราะอีกครั้งเมื่ออีกฝ่ายประท้วงเขาด้วยการลงไปนั่งกับพื้นพรมหลังจากเขาปล่อยลงยืน นั่งอยู่ตรงนี้พี่ก็เปลี่ยนให้ได้นะเขาแย่หลังจากลงไปนั่งบนส้นเท้าของตัวเองมองคนแสนงอนอย่างขำๆฟ้าจะเปลี่ยนเองออกไปรอข้างนอกเลย พี่ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน งั้นก็เอาไปเปลี่ยนข้างนอกบอกก่อนว่าหายโกรธพี่แล้วเขาต่อรองยิ้มยิ้มหัวเราะไม่มีเสียงเมื่ออีกฝ่ายเม้มปากจนเป็นเส้นตรงบอกให้รู้ว่ายังงอนเขาอยู่ถ้าไม่พูดก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละพี่ไม่มีปัญหากับการนั่งนอนอยู่ในนี้อยู่แล้วดีเสียอีกจะได้พักเต็มที่เพราะเมื่อคืนโดนคนแถวนี้กระทำชำเราทั้งคืนได้นอนนิดเดียวเอง พูดจบภูผาก็กลั้นหัวเราะเอาไว้เต็มที่เมื่อคนตรงหน้ามองจ้องราวกับจะกินเลือดกินเนื้อเขา หายก็ได้อาภาสิริกัดฟันจำยอมหน่อยแน่มาว่าเธอกระทำชำเรา ถ้าเธอจำไม่ผิดกระทำชำเรามันหมายถึงการที่ผู้กระทำทำเพื่อสนองความใคร่ของตัวเองโดยใช้อวัยวะเพศกับอวัยวะเพศนะแต่เธอแค่กอดเขานอนเฉยๆอาจจะมีนอนดิ้นบ้างเผลอถีบเผลอยันเขาบ้างแต่ก็ไม่ใกล้คำว่ากระทำชำเราแน่นอนหายอะไรภูผาไม่วายแย่ หายโกรธคนได้คำตอบยิ้มด้วยความพอใจ ก่อนจะยื่นหน้าไปจุ๊บปากนุ่มอย่างอารมณ์ดี ใส่ชุดแขนยาวนะเดี๋ยวพี่ไปรอข้างนอกฟ้าจะใส่ทูพีซคนกำลังจะยันตัวลุกขึ้นยืนหยุดการเคลื่อนไหวต่อทันทีเมื่อน้ำเสียงดื้อดึงออกมาอีกครั้งถ้าใส่ทูพีซก็ว่ายที่นี่จริงๆเขาก็เป็นคนเลือกให้เธอทั้งทูพีซและวันพีซที่เป็นแขนยาวนั่นแหละตอนที่เลือกชุดที่เป็นแขนยาวให้เธอก็เพราะจะให้เอาไว้ใส่ลงทะเลไม่ได้คิดถึงสระว่ายน้ำรวมเลยเพราะจองห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเอาไว้ส่วนชุดทูพีซก็ไม่ได้โป๊อะไรมากมายเพราะตัวเสื้อก็ยาวเกือบครึ่งตัวเธอขณะที่กางเกงก็สั้นกว่ากางเกงขาสั้นของสาวๆสมัยนี้นิดเดียวเพียงแต่มันเข้ารูปเท่านั้นเองแต่เท่านี้เขาก็ไม่อยากให้เธอใส่ไปให้ใครดูเพราะเขาก็หวงของเขาเหมือนกันที่ให้ใส่ชุดวันพีซแขนยาวนี้ก็ถือว่าทำใจมากแล้วฟ้าเกลียดลุงภูผาหัวเราะโล่งใจจนบอกไม่ถูกดังได้ยินคำว่าลุงอีกครั้งแต่พี่รักเด็กดื้อคนนี้เขาบอกรักชิดปากจูบปากอิ่มเน้นๆทีหนึ่งพี่หวงไงพี่ถึงได้ห้ามเขาจูบอีกทีถ้าอยากใส่เอาไว้ใส่เล่นน้ำกับพี่สองคนในสระส่วนตัวเท่านั้นอาภาสิริตวัดค้อนอีกฝ่ายยอมตามความต้องการของเขาในที่สุดเมื่อนึกถึงแผนประกาศความเป็นเจ้าของในตัวเขาต่อที่สาธารณชนเปลี่ยนชุดเรียบร้อยอาภาสิริก็ออกไปหาคนรออยู่ข้างนอกในชุดว่ายน้ำแขนยาวมีผ้าพันเอวเอาไว้เรียบร้อยแต่พอไปเห็นเขาในชุดกางเกงว่ายน้ำเข้ารูปอวดแผงอกกว้างปราศจากเสื้อห่อหุ้มท่อนบนที่อุดมไปด้วยกล้ามเนื้อสมบูรณ์แบบเธอก็นึกอยากจะเปลี่ยนใจเสียตรงนั้นลำพังมีเสื้อผ้าบนตัวครบผู้หญิงยังพากันมองตาค้างทิ้งสายตาให้เป็นแถวถ้าเห็นเขาในชุดนี้จะไม่พากันทำยิ่งกว่าที่ผ่านมาหรอจากสายตาพี่เดาได้ว่าหุ่นพี่น่ากินนะอาภาสิริค้อนคนพูดแรงเลยคราวนี้แม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นความจริงก็ตามถ้าไม่ใส่เสื้อก็เอาผ้าคลุมไปด้วยภูผายิ้มด้วยความถูกใจที่อีกฝ่ายแสดงออกว่าห่วงเขาพอเขาไม่ทำตามที่บอกคนขี้ห่วงก็เอาผ้าขนหนูในมือมาคลุมไหล่ให้เขาเสียเองชายหนุ่มหัวเราะในลำคอยกแขนขึ้นโอบไหล่คนตัวเล็กที่กำลังทำหน้ามุ่ยใส่เขาพาเดินออกจากห้องไปยังสระว่ายน้ำรวมที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าสระว่ายน้ำในเวลาใกล้เที่ยงมีคนมาใช้บริการไม่กี่คนเท่านั้นซึ่งเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดและทุกคนต่างก็มีคู่ของตัวเองมาด้วยนั่นทำให้อาภาสิริพอใจไม่น้อยแม้ว่าอะไรอะไรจะไม่เป็นไปตามแผนที่คิดไว้ก็ตามหิวหรือเปล่าเดี๋ยวพี่สั่งของว่างมาให้รองท้องก่อนพอได้ที่นั่งและเห็นว่าใกล้เที่ยงภูผาก็นึกเป็นห่วงปากท้องของคนมาด้วยกันขึ้นมาก็ได้ค่ะอยากกินอะไรอาภาสิริยังไม่ได้ตอบคำถามของเขาสายตาก็ปรายไปเห็นคนที่นึกอยากเจอก้าวออกมาจากลิฟต์พร้อมกับคนติดตามพอดีเธอไม่รู้ว่านี่เป็นความบังเอิญหรือว่าฝ่ายนั้นมาเดินสำรวจตรวจสอบความเรียบร้อยภายในโรงแรมตามปกติแต่ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตามก็สมใจเธอละไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรอร่อยเดี๋ยวถามพนักงานดีกว่านะคะอาภาสิริไม่รอคำตอบจากเขายกมือขึ้นเรียกคนทั้งสองทันที ซึ่งภูผาก็เห็นตอนนั้นเองว่าสาวรุ่นพี่ยืนอยู่ไม่ไกลจากสระว่ายน้ำชายหนุ่มโครงศีรษะเบาๆยื่นมือไปวางบนหัวคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ยาวอีกตัวซึ่งอยู่ติดกันเมื่ออีกฝ่ายยกขาขึ้นมาพาดบนต้นขาของเขา ทาครีมกันแดดให้ด้วยค่ะ ภูผาหยิบครีมกันแดดที่วางอยู่ข้างตัวหญิงสาวมาถือไว้ในมือระบายยิ้มบางๆ ถ้าอยากให้คนเห็นว่าพี่รักพี่หลงทำแค่นี้ไม่น่าจะพอนะ พอเขารู้ทันอาภาสิริก็ตวัดค้อนออกไปอีกรอบซึ่งเป็นจังหวะที่คัทลียากับพนักงานอีกคนเดินมาถึงพอดี มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าคะ คัทลียาเอ่ยถามสุภาพเมื่อนึกถึงหน้าที่ที่ทำอยู่แต่ถึงอย่างนั้นก็อดปลายตามองมือที่กำลังชโลมลูบเนื้อครีมขาวข้นบนต้นขาเรียวอย่างใส่ใจไม่ได้ ผมอยากได้เครื่องดื่มกับของว่างให้ภรรยาสั่งตรงนี้ได้หรือเปล่า พอเขาชัดเจนอาภาสิริก็ลอบยิ้มด้วยความพอใจและอารมณ์ดีขึ้นทันที โดยเฉพาะตอนที่เห็นปฏิกิริยาของสาวรุ่นพี่ซึ่งไม่ต้องสงสัยแล้วว่าฝ่ายนั้นคิดอะไรกับเขาชัวร์แต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองสั่งได้เลยค่ะ มีอะไรแนะนำไหมคะที่นี่มีอะไรอร่อยบ้าง อาภาสิริถามพลางเผยยิ้มสดใส ราวกับก่อนหน้าไม่เคยระเบิดอารมณ์ใส่อีกฝ่าย ของเราอร่อยทุกอย่างค่ะเดี๋ยวให้น้องเขาไปเอาเมนูมาให้ดูกันแล้วกันนะคะ แม้ว่าในใจจะริษยาหญิงสาวตรงหน้าแต่ว่าคัทริยาก็บริการทั้งสองอย่างมืออาชีพและบอกพนักงานไปหยิบเมนูที่เคาน์เตอร์บาร์ริมสระมาให้กับทั้งสองคน ป้ายังไม่ได้ทาครีมกันแดดที่หลังเลยค่ะภูผายิ้มให้กับคนเจ้าแผนการ ขณะที่คัทลียาพยายามสะกดความรู้สึกเอาไว้เต็มที่ งั้นก็นอนลงเลย พี่ดินขยับขึ้นไปอีกหน่อยสิคะเดี๋ยวฟ้าไปนอนตรงนั้นพี่ดินจะได้ทาได้ถนัด พอลูกค้าสาวสวยลุกขึ้นยืนคัทลียาก็ขยับตัวบ้างเอ่ยขอตัวทันทีก่อนที่จะเผลอแสดงอารมณ์อะไรออกมาให้เสียงาน เดี๋ยวเคสคงต้องขอตัวก่อนพอดีมีงานค้างหลายเรื่องต้องไปเคลียร์อยากได้อะไรเพิ่มก็สั่งกับพนักงานได้เลยนะเดี๋ยวเคสสั่งให้เขาดูแลเป็นพิเศษขอบคุณครับภูผาบอกขอบคุณตามมารยาทแล้วก็หันมาหาคนตรงหน้าหลังคัทลียาเดินห่างออกไป พี่ไม่ให้เปลี่ยนใจนะนอนลงซะดีๆ อาภาสิริค้อนคนออกคำสั่งก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดียวกับเขา อย่าคิดว่าเธอจะไม่กล้าถึงยายป้านั้นจะไม่อยู่แล้วเธอก็ไม่ไว้ใจหรอกไม่รู้ว่าจะไปแอบจับตาดูเธอกับเขาอยู่ที่ซอกไหนมุมไหนหรือเปล่า เอาหัวมาวางบนนี้มา เขาตบที่ต้นขาของตัวเองเมื่อเห็นขาเรียวยาวทำท่าจะเลยเก้าอี้ไปหลังจากล้มตัวลงนอนคว่ำหน้าบนเก้าอี้ตัวเดียวกับเขา นี่ก็นอนสบายแล้วค่ะ ภูผาไม่ฟังเสียงท้วงดึงร่างเพียวระหงขึ้นมาจะแจงท่านอนให้เสร็จสรรพจนได้ตามที่เขาต้องการถึงได้ยื่นมือออกไปหยิบผ้าที่หญิงสาวใช้พันเอวมาคลุมท่อนขาเรียวเอาไว้จนมิดก่อนที่พนักงานจะเดินมาถึง จะกินอะไรดี ภูผาก้มลงไปถามคนนอนเกยคางอยู่บนต้นขาเขาหลังจากพนักงานเอาเมนูมาให้เลือกพี่ดินสั่งให้ฟ้าเลยอะไรก็ได้ค่ะพออีกฝ่ายว่าแบบนั้นภูผาก็หันไปสั่งอาหารกับพนักงานต่อก่อนจะส่งเมนูคืนหลังสั่งเสร็จเดี๋ยวกินอะไรก่อนค่อยลงสานะ เขาบอกแล้วก็หัวเราะเบาๆเมื่ออีกฝ่ายตอบรับด้วยการพยักหน้าบนต้นขาของเขา ตกลงว่าจะให้ทาครีมอยู่ไหมคนถามหัวเราะอีกครั้งเมื่ออีกฝ่ายส่ายหน้าแทนคำตอบ คราวนี้ใครเจ้าเล่ห์กว่ากันหืเขาก้มหน้าลงไปต่อว่าพลางจุบหน้าผากนูนกับปลายจมูกเชิดรันด้วยความมันเขี้ยว หรือว่าอยากให้คนเคยรู้จักมีความหวังต่อล่ะคะ ไม่อยากให้ใครมีความหวังทั้งนั้นแหละแต่อยากทำโทษคนชอบยั่ว งั้นเดี๋ยวฟ้าไถ่โทษด้วยการทาครีมให้ลุงแทน เหมือนว่าจะต้องทำอยู่แล้วนะ อาภาสิริตวัดค้อนคนตัวโตออกไปอีกครั้งก่อนจะยันตัวลุกโดยมีเขาคอยช่วยประคองไม่ยอมห่าง จะให้พี่นอนแทนใช่ไหม ตามใจค่ะ พออีกฝ่ายบอกว่าตามใจ ร่างสูงใหญ่ก็เอนตัวลงนอนง่ายๆนอนคว่ำสิคะ ทาด้านหน้าก่อน คนลงไปนอนรอรับบริการพึมพำต่อรองก่อนเปลือกตาจะปิดลงหลับตาพริมให้คนนั่งเบียดอยู่ข้างตัวตวัดค้อนขวับขวับจองพี่ตาเป็นมันแบบนี้พี่คิดไปไกลเลยนะ อาภาสิริฟาดมือลงบนแผงอกแน่นๆอีกครั้งเมื่อคนนอนทอดตัวยาวหรี่ตาขึ้นมามองล้อเลียน ขณะที่คนถูกตีหัวเราะอย่างอารมณ์ดีแล้วก็ปล่อยให้อีกฝ่ายทาครีมกันแดดให้โดยไม่กวนอะไรอีก ใช้เวลาอยู่ที่สระกันประมาณสามชั่วโมงอาภาสิริก็ชวนเขากลับห้องเพราะอยากให้เขานอนพักในช่วงบ่ายก่อนจะตื่นไปรับประทานอาหารมื้อค่ำซึ่งเขาได้จองโต๊ะเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว และที่ห้องอาหารบนชั้นดาดฟ้านี่เองที่ทำให้บรรยากาศรื่นรมตลอดบ่ายทำท่าจะกลับมาเหมือนตอนพากันมาถึงใหม่ๆอีกครั้งเมื่อผู้จัดการสาวสวยส่งยิ้มหวานให้คนข้างตัวของเธอเป็นระยะ ถ้าฟ้าเป็นเจ้าของที่นี่ฟ้าจะเพิ่มเงินเดือนให้อีกเท่าเลยนะคะที่มีพนักงานขยันทำงานขนาดนี้ อาภาสิริประชดอีกฝ่ายกับคนของตัวเองเมื่อเห็นฝ่ายนั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่ห้องอาหาร เขาเป็นผู้จัดการที่นี่ก็ต้องคอยดูแลความเรียบร้อยหรือเปล่า งั้นสงสัยผู้จัดการที่นี่คงทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เห็นทำงานตั้งแต่สายยันค่ำไม่หยุดพัก มาดูเมนูกันดีกว่ามาว่าจะกินอะไร ภูผาตัดปัญหาด้วยการโน้มตัวคนนั่งอยู่บนโซฟายาวทรงครึ่งวงกลมด้วยกันลงซบไหล่กอดอีกฝ่ายเอาไว้ด้วยแขนซ้ายขณะที่แขนขวาหยิบเมนูขึ้นมาดูด้วยกันอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม อยากกินปลาหมึกผัดฉ่าสตอผัดกะปิกุ้งสดกับแกงส้มชะอมกุ้งค่ะอ๋อน้ำพริกกะปิด้วยภูผาหัวเราะลืมคนรอบข้างเลยทีเดียวเมื่อได้ยินเมนูทั้งหมด ก็เอาให้พี่สลบคาห้องเลยใช่ไหม อาภาสิริยื่นปากใส่เขาซึ่งภูผาก็ก้มลงไปหาทันทีจูบปากช่างประชดประชันอย่างดูดดื่มแม้จะทราบว่ามีสายตาของสาวรุ่นพี่คอยจับจ้องอยู่ตลอดเวลา จนป่านนี้แล้วนะจะคิดมากอีกทำไม พี่ไม่มีทางมองใครอยู่แล้ว เธอรู้ เพราะเขาก็ชัดเจนมาตลอด ทุ่มเทและทำทุกอย่างให้เห็นมาตลอดว่ารักเธอแค่ไหน แต่เธออดไม่ได้เอง เวลาที่เห็นผู้หญิงมองเขา ยิ่งเป็นผู้หญิงที่เคยรู้จักกับเขามาก่อน มันก็ยิ่งทำให้เธออยู่เฉยไม่ได้ ถึงจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่ก็ขอแสดงให้เห็นหน่อย ว่าเขาเป็นของเธอ ไม่ใช่คนไม่มีเจ้าของ แล้วเธอก็ไม่ใช่คนใจดี ที่จะทำไม่รู้ไม่ชี้ เวลามีผู้หญิงมองจ้องลวนลามเขาทางสายตา ฟ้าห่วงไม่ได้หรอ ห่วงได้ ภูผาจูบเบาๆบนผมนุ่มสลวย แต่ต้องไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ พี่อยากให้ฟ้ามีความสุข ทุกวินาทีที่อยู่กับพี่ ไม่อยากให้มีอะไรมากวนใจเลย อาภาสิริเงยหน้าขึ้นมองเขา ประสานสายตากันอยู่อึดใจ หญิงสาวก็ถามเขาอย่างได้สำนึก ฟ้าทำตัวเป็นเด็กใช่ไหม ภูผายิ้มบางๆ ก้มลงไปประทับจูบกลางกระหม่อมคนในอ้อมแขนอย่างอ่อนโยน ไม่หรอก พี่เข้าใจว่าฟ้ารู้สึกยังไง ขอโทษนะคะ ภูผายิ้มรับคำขอโทษที่มาพร้อมจูบ เด็กดี เขากระซิบชมแล้วจูบตอบ ดีใจที่คุยกันรู้เรื่อง และอีกฝ่ายเข้าใจอะไรง่ายๆ รักลุง ภูผาหัวเราะเบาๆ เมื่อลำแขนเรียวสลาวยกขึ้นพาดโอบบนตัวเขา ขณะที่ลำตัวอรชรขยับเข้าเบียดแนบชิดตัวเขา สั่งอาหารกันดีกว่า อยากกินอะไร แต่ไม่เอาเมนูเมื่อสักครู่นะ เขาหยอก แม้ว่ารายการอาหารที่เธอร่ายมาจะไม่มีในเมนู แต่ก็เชื่อว่าหากลูกค้าต้องการ และอยากกินจริงๆ โรงแรมก็น่าจะทำให้ได้ เดี๋ยวเสียบรรยากาศหมดใช่ไหมคะ ถ้าอยากกินจริงๆก็สั่งได้ เพราะเขาไม่มีทางสนใจสิ่งแวดล้อมภายนอกมากกว่าปากท้องของเธออยู่แล้ว แต่พี่กลัวว่ากินแล้วคนบางคนจะเอามาเป็นข้ออ้าง ไม่ให้พี่นอนด้วยมากกว่า ฟ้าบอกแล้วเหรอคะว่าจะให้นอนด้วย ภูผาแกล้งทำตาดุคาดโทษอีกฝ่ายทางสายตา ขณะที่อาภาสิริหัวเราะคิกชอบใจ และบรรยากาศที่มีเพียงเราสองก็กลับมาอีกครั้ง จนกระทั่งเดินทางกลับกัน เพราะอาภาสิริไม่เปิดโอกาสให้คัทริยา หรือว่าพนักงานต้อนรับสาวสวยเข้าถึงตัวเขาเลย